อุ้ยคันนู้นมีดึงครับผมดูครับดูครับ มีดึงครับผม เห็นเงียบนะ โอ้ปลาช่อนครับผม ครับ ไม่ใหญ่นะครับผม เห็นโยกโยกหานะครับครับโยกอยู่นะ โยกอยู่นะครับ มีลุ้นครับผม โอ้ ใสสวยครับผม สวัสดีครับผม นะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมกันอีกแล้วนะครับผมนะครับวันนี้ผมก็จะพามาใส่เบ็ดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมจะใส่แค่เบ็ดปักหรือว่าเบ็ดคันนะครับก็ทั้งหมดก็สามสิบ หลังนะครับผม นี่ครับ เหยื่อนะครับ หอยเชอรี่นะครับ ตีมาเรียบร้อยนะครับผม หอยเชอรี่ก็เก็บเอาจากไม้นะครับ นี่ครับผม เหยื่อหอยเชอรี่ นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาใส่ กระปุกนะครับ มันจะเกี่ยวง่ายหน่อยนะครับผม เหยื่อหอยเชอรี่นะครับ ก็รอบก่อนนะครับที่ว่าผมใส่กับ เนื้อไก่ แล้วก็เนื้อหมูนะครับเนื้อไก่ก็เบ็ดลาวนะครับได้หนึ่งตัวส่วนเนื้อหมูกับเบ็ดคันได้ไปสามสี่ตัวนะครับ ก็อย่างหมานเลยครับผม วันนี้จะมาใส่กับเหยื่อหอยเชอรี่นะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปใส่กันเลยครับผม ใส่กันเลยครับเบ็ดคันก็ปักไปเรียบร้อยนะ หอยเชอรี่นะ การเกี่ยวนะครับเราก็เกี่ยวจากที่ปากแข็งๆมันนะครับ ก็เกี่ยวทั้งตัวเลยครับ อ่านี่ครับประมาณนี้ครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวก็ผมจะไล่ใส่นะครับ ก็ทั้งหมดก็สามสิบหลังนะครับ หรือว่าสามสิบตานะครับ ก็เราค่อยมาลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้เช้าเหมือนเดิมครับผมว่าจะได้ตัวอีกหรือเปล่านะครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับผม นะครับก็ได้เวลามาดูเบ็ดกันแล้วนะครับ ที่ว่าผมใส่ ไว้กับเหยื่อหอยเชอรี่นะครับ ก็ทั้งหมดก็สามสิบหลังสามสิบคันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ไปลุ้นกันเลยครับ ก็พามาดูก็สายแล้วนะครับสวัสดีนะครับ วันนี้เลิกงานก็แปดโมงกว่าแล้วนะครับ กลับจาก ที่ทำงานนะครับ เลิกงานก็เข้าเวร ทำงานนะครับ เข้าทำงานตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ เลิกก็แปดโมงนะครับ กลับถึงบ้านก็แปดโมงกว่านะครับผม ก็พาออกมาก็เก้าโมงนะครับ เก้าโมงสิบนาทีนะครับผม มาลุ้นกันครับผม จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เมื่อวานก็ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ตอนค่ำ ตกอย่างหนักเลยครับผม ลุ้นกันครับหลังแรก จะมีตัวจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ กับเหยื่อหอยเชอรี่นะครับ ก็รอบนี้ผมใส่แต่เบ็ด อ่าปักอย่างเดียวนะครับ หรือว่าเบ็ดคันนะครับ มีครับผม ที่สองครับผม ครับน้ำขึ้นมาเยอะนะครับ จม ปลายคันเลยครับ อืมน่าจะหลุดไปแล้วครับผม ลอยลากนะครับ ติดกิ่งไม้นะครับ นี่ครับผม ดีที่ว่าน้ำมันขึ้นมาไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ว่าไงครับ อุ้ยติดเลยครับผม อืมไปติดไม้นะครับข้างล่างครับผม ลอยกินไปแล้วครับผมเหยื่อเหลือนิดเดียวครับ ลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้ทำไมสายขึ้นมาอยู่แบบนี้ครับ อืมน่าจะหลุดครับผม เพราะว่าเหยื่อหมดนะครับ ดูครับ น่าจะหลุดไปแล้วครับผมนานเกินนะครับ อืม นะครับก็ดูมาก็หลายหลังแล้วนะครับ เหยื่อหมดทั้งนั้นเลยครับผม หลังนี้ว่าไงครับ อืมเหยื่อหมดครับผม เหลืออยู่นิดเดียวครับ เหลือแต่ปากมันนะครับ ลุ้นกันต่อครับ ได้ตัวแล้วหุ้ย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 คันนู้นมีดึงครับผมดูครับดูครับ มีดึงครับผม ตัวใหญ่หรือเปล่าครับผม ครับคันนี้นะครับมีดึงครับผม ทำไมถึงเงียบนะ โอ้ปลาช่อนครับผม ครับ ไม่ใหญ่นะครับผม กลืนนะครับ กลืนลงคอเลยครับ นี่ครับ ตัวแรกนะครับแต้มแรกครับผม ได้มาแล้วครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม หลังนี้ทำไมจมครับผม อืม ไปพันกิ่งไม้ครับผม ลากไปพันกิ่งไม้นะครับ ไม่ติดครับผม ลุ้นหลังนี้ครับ สายตึงนะครับ แต่ไม่เห็น ดิ้นนะครับไม่เห็นขยับครับผม อืม พันหญ้าครับผม ไม่ติดครับ ค่อยหาเหยื่อมาใส่ใหม่นะครับผม ลุ้นกันต่อครับ ได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับลุ้นกันครับ ได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผม อุ้ย ขาดครับผมดูครับ โอ้โห ใหญ่แน่นอนเลยครับ โอ้โหสายขาดไปเลยครับผม ไอ้ย่า ดูครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โห เสียดายครับผม ขาดไปเลยครับดูครับ อือหือ ต้องหา สายเส้นใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ขนาดว่าเบอร์หกก็ยังขาดนะครับผม มันนานเกินด้วยนะ รุ่นหลังนี้กันครับ ไม่ขึ้นมาอยู่บนยอดไม้นะครับ น่าจะปลา ติดนะครับแล้วก็ดิ้น กระโดด หลุดนะครับ ดูครับ ขึ้นมาอยู่บนยอดไม้เลยครับ โอ้โหเสียดายครับ มาดู สายเกินครับผม นี่มีลุ้นครับผม เห็นโยกโยกหานะครับครับโยกอยู่นะ โยกอยู่นะครับ มีลุ้นครับผม โอ้ สายสวยครับผม แต้มที่สองนะครับ ถ้าว่า ไม่หลุดไม่ขาดนะครับตามจริงก็หลายตัวครับผม ครับ แต้มที่สองครับ กลืนอีกแล้วครับผม ตัวไหนที่ติดนี้ครับก็คือกลืนลงท้องทุกตัวเลยครับผม นี่ครับผม แต้มที่สองนะครับ ลุ้นกันต่อครับ นะครับลุ้นกันอีกสองหลังสุดท้ายนะครับผม จะได้เพิ่มหรือเปล่าครับผม ก็ยังเสียดายตัวที่ขาดนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ใช่ ไซส์กิโลแน่นอนนะครับ น่าจะใหญ่กว่านั้นนะครับผม เพราะว่าตัวที่ว่าไซส์โลกว่าๆไซส์สองโลก็ยังไม่ขาดนะครับยังติดนะครับ ยังได้อยู่นะครับ แต่นี่ขาดไปเลยครับผม ไม่มีครับ เหยื่อหมดครับผม หลังสุดท้ายครับ น่าจะไม่ได้เพิ่มแล้วนะครับ อืมเหยื่อหมดครับ เหลือนิดเดียวครับผม อ่าครับผมก็ มาดูผลงานกันนะครับ ที่ว่าได้กับเหยื่อหอยเชอรี่อ่าเช้านี้นะครับผม นี่ครับผม ก็ถือว่ายังได้กับข้าวนะครับ ยังได้ตัวนะครับผม ปลาช่อนนะครับ สองตัวสองแต้มครับผม นี่ครับ ประมาณมันนะครับ เหยื่อหอยเชอรี่ก็ไม่ต้องซื้อนะครับเอาที่หมายนะครับผม นะครับ ก็ยังอ่าเสียดายนะครับเสียดายตัวที่ว่าขาดแล้วก็ตัวที่ว่าหลุดไปนะครับพอดีผมทิ้งไว้อ่านานเกิน นะครับก็แบบนี้ นะครับผมมันก็มี มีหลุดบ้างนะครับมีหลุดมีขาดบ้างนะครับการหาอยู่หากินการ ใส่เบ็ดแบบนี้ นะครับผมแต่ว่า ได้ตัวได้กับข้าวก็ถือว่าโอเคนะครับผม ถือว่าหมานครับผม นะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลากันก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้าว่ามีเหยื่ออะไรนะครับเด็ดๆนะครับเดี๋ยวก็จะเอามาลองใส่ให้ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนาๆแล้วก็ เอฟ ซี นะครับได้รับชมกันต่อนะครับได้ได้ลุ้นกันต่อ นะครับผมว่า น่าจะเอาเหยื่อเนื้อหมูนะครับมาลองอีกสักรอบนะครับมาซ้ำอีกสักรอบแต่ว่า ครั้งหน้านะครับว่าจะใส่กับเหยื่อเนื้อหมูทั้งหมดเลยนะครับเบ็ดคัน นะครับ นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ลากันก่อนครับผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับเวลาผมอัพโหลดลงคลิป ก็จะได้รับชมคลิป นะครับวันนี้ก็ลากันก่อนครับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับครั้งหน้านะครับเดี๋ยว หาเหยื่อเด็ดๆนะครับ มาใส่กันก่อน ครับผม